สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองขอเสนอ รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดอ่างทอง ประจำเดือนสิงหาคม 2568 เครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดอ่างทองในเดือนสิงหาคม 2568 บ่งชี้เศรษฐกิจโดยรวมหดตัว เป็นผลจากเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านอุปทานหดตัว จากผลผลิตภาคอุตสาหกรรม หดตัวร้อยละ 20.3 จากการทำเหมืองแร่และเหมืองหินที่ลดลง ผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ 1.5 จากรายได้สาขาที่พักแรมและบริการด้านอาหาร และการจัดเก็บภาษีกิจกรรมด้านการขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์และจักรยานยนต์ที่ลดลง ส่วนผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 47.1 จากปริมาณผลผลิตข้าวที่เพิ่มขึ้น เศรษฐกิจด้านอุปสงค์พบว่ามีสัญญาณขยายตัว สะท้อนจากการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 16.8 จากจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ที่เพิ่มขึ้น การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 4.5 จากการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำที่เพิ่มขึ้น ส่วนการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 0.9 จากสินเชื่อสำหรับการลงทุนที่ลดลง ด้านการเงินพบว่าสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน มีอัตราการขยายตัวของปริมาณเงินฝากรวมสูงกว่าปริมาณสินเชื่อรวม โดยปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ 2.3 สินเชื่อรวมหดตัวร้อยละ 0.1 เสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อของจังหวัดอ่างทองอยู่ที่ร้อยละ 3.2 การจ้างงานทรงตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.7 ด้านการคลังพบว่ามีรายได้จัดเก็บ 86.3 ล้านบาท รายจ่ายรวม 298.5 ล้านบาท จัดทำโดย กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง